สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พาทุกคนมารู้จักกับกุหลาบ Beatrice ค่ะ กุหลาบ Beatrice เนี่ยค่ะ เขาเป็นกุหลาบตัดดอกนะคะ เป็นกุหลาบ ในกลุ่ม กุหลาบเจ้าสาวเนาะ กุหลาบ Beatrice นะคะเพื่อนๆ เขาเป็นกุหลาบสีเหลืองค่ะ มีสีเหลืองเข้มจากด้านในนะคะ และก็มีสีขาวด้านนอก เรียงกันค่ะ เขาบอกว่ากุหลาบ Beatrice นะคะ มีกลีบซ้อนกันนะคะ ถึง แปดสิบสาม กลีบค่ะ แล้วก็เมื่อบานนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นทรงครึ่งถ้วยค่ะ หอมอ่อนๆนะคะ กลิ่นแอปริคอตค่ะเพื่อนๆ และกลิ่นยางไม้หอม myrrh myrrh เนี่ยเราก็ไม่รู้นะคะว่ากลิ่นเป็นยังไง แต่ว่าเราก็รู้แต่ว่าเขาเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ Beatrice นะคะ เป็นกุหลาบอังกฤษค่ะ ที่น่าสะสมนะคะ ของสวนลุงเดวิดออสตินค่ะ สวยมากเลย Beatrice วันนี้ฝนตกนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศด้านนอกให้เพื่อนๆเลย ยกเขาเข้ามาใน ตรงใต้ชายคาค่ะ Beatrice เขาสวยมากนะคะ เป็นกุหลาบอังกฤษ เป็นกุหลาบตัดดอก เป็นกลุ่มกุหลาบ Luxury Rose นะคะ เป็นกุหลาบตัดดอกสำหรับกุหลาบเจ้าสาวค่ะ Beatrice นะคะ ตั้งชื่อ เพื่อถวายแด่เจ้าหญิง Beatrice แห่งยอร์กประเทศอังกฤษค่ะเพื่อนๆ เขาสวยมากเลยนะ มีกลีบซ้อนกัน แปดสิบสาม กลีบค่ะ ไม่รู้จริงหรือเปล่าเนาะ เราก็ไม่เคยนับดู แต่เขาสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นกุหลาบที่น่าสะสมนะคะ จากค่ายเดวิดออสตินค่ะเพื่อนๆ กุหลาบ Beatrice เป็นกุหลาบที่ตั้งขึ้นเพื่อถวายพระเกียรติแก่เจ้าหญิง Beatrice แห่งยอร์กประเทศอังกฤษค่ะ เป็นกุหลาบอังกฤษที่สวยมากเลย เป็นกุหลาบที่น่าสะสมนะคะ ในกลุ่มกุหลาบเจ้าสาวค่ะเพื่อนๆ เป็นหอมกลิ่นอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ เขาบอกว่าเป็นหอมกลิ่นยางไม้ ขอบคุณที่รับชมค่ะ